สวัสดีค่ะ สวัสดี สวัสดีทุกทุกท่านทุกคน พี่พี่น้องๆ พี่นีก็มานั่งเออ อยู่ที่เมืองคิเซียนะคะทุกคน วันนี้ก็จะมีสามฤดู มีทั้งฝนทั้งลม แล้วก็มีแดดนะคะ ก็จะเก็บภาพบรรยากาศสวยๆ เอามาฝากเพื่อนๆเนาะ เมื่อกี้นี้ฝนตกก็มานั่งหลบ นั่งหลบ อันนี้ก็จะเป็นดอกไม้ ก็จะอยู่ อยู่ ตลอดปี เลยนะคะทุกคน แล้วก็จะสวยมาก อันนี้ก็จะเป็นเมืองคิเซียเมืองเล็กๆนะคะทุกคน อันนี้เราก็มาอยู่ นี่น้ำเหรอ น้ำอันนี้กินได้นะ เขาจะเขียนเอาไว้ว่ากินได้ ที่นี่ก็มานั่งอยู่ที่ตัวเมือง ส่วนนี้ก็จะเป็นเอ่อโรงแรมร้านอาหาร ที่แพงมากนะคะทุกคน หรูมาก แพงมากนะคะ แล้วก็ เออ จะมีชื่อเสียง มากนะคะร้านอาหาร อันนี้นะคะ เนี่ย ที่มีเอ่อ ต้นไม้เหลืองๆ พี่นีก็มาทำคลิปหน่อยเดินออกจากป่า แล้วก็มาทำคลิปหน่อยเนาะ ก็มาให้ดูเมือง เมื่อกี้ขึ้นไลฟ์แล้วตอนนี้มัน พี่นีไปกดอะไรผิดก็ไม่รู้เนาะมันก็เลยเออ ขึ้นไลฟ์ มันปิดกั้นเนาะ ก็เลยมานั่งทำคลิปหน่อย โอ้ยเหนื่อย ก็เลยคิดว่าเราจะเดินกลับบ้านหรือว่าเราจะเออ นั่งรถเมล์ ที่นี่ก็จะเป็นเมืองคิเซียเมืองเล็กๆนะคะ เราก็จะเห็นเออ บ้านเมืองเก่าๆ ก็ยังเป็นเขาอนุรักษ์เก่าๆอยู่นะ แล้วเขาก็มาทาสีซ่อม ซ่อม เงียบๆเนาะ เนี่ยเมืองเนี่ย เมือง คิเซีย เงียบๆก็ไม่ไกลอยู่ขึ้นเอ่ออยู่กับเมืองโลซานนะคะแต่ ไม่ไม่ไกลเมืองที่พี่นีอยู่ หนาวนะคะพี่นีก็ หนาวก็เลย จะหาทางกลับบ้านเราก็ไม่รู้ว่าเราจะเดินกลับ ไม่รู้ว่าจะเดินกลับหรือว่าจะขึ้นรถเมล์ พี่นีก็ไม่ได้มีสตังค์ติดตัวมาเนาะก็จะมีการ์ด เราจะไปดูว่า เราเออขึ้นรถเมล์เนี่ยเราจะจ่าย กับการ์ดได้หรือเปล่านะ ข้ามถนนก็ ตึกเก่าๆนะไม่ไม่ใช่ใหม่นะแต่เขาเอามาทาสี คือ ไม่สามารถที่จะจ่ายการ์ดได้ถ้าพี่นีนั่งไปก็จะเสี่ยงเนาะ เราก็กลัว กลัวไม่คุ้ม <laughs> เพราะว่าเรามาทำคลิปเนี่ย ไม่ใช่ว่า เออ เราจะ ได้เงินนะคะทุกคน มากมายแล้วแต่ท่านผู้ชมจะช่วย ชมเนาะ ถ้าเรา โดนปรับเข้ามามันก็จะไม่คุ้มนะคะ ก็จะมีโรงเรียนเออ โรงเรียน ดนตรี ที่เขามาเป่า เป่า ปิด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  พี่นีก็จะเดินไปเรื่อยๆนะคะทุกคน อยากขึ้นรถเมล์แต่ตอนนี้เราก็กลัวเราไม่รู้ว่าคนตรวจเขาจะมา ตรวจช่วงไหนเนาะมันจะไม่คุ้ม มันจะไม่คุ้มสำหรับ เราเนาะ ก็เดินเอา เพราะว่าเดินที่ จากเดินที่พี่นีเดินป่ามาก็ สามสี่ชั่วโมง ตั้งแต่เช้านะ แล้วก็เออ จะเดินต่ออีกหน่อยก็ไม่เป็นไรเนาะ เพราะว่า เดี๋ยวเราจะเสียหน้าเสียหลังนะ อันนี้น้ำ เขาจะเขียนเอาไว้ว่ากินได้นะทุกคน เย็นเชียบเลย เย็น ที่นี่ก็ ไม่อยากป่วยเนาะ ธรรมชาตินะคะทุกคน ธรรมชาติ ก็จะเป็นเมืองเล็กๆ เป็นเมืองเล็กๆ <laughs> บ้านก็จะเก่าๆนะคะ เก่าๆ มาก แต่เขาก็จะมาบำรุงทาสีเนาะ ที่นี่ก็ยังว่า เอ๊ะ คนสมัยก่อนเนี่ยเขาก็ปลูกบ้านได้ดีมากนะคะทุกคน เขาก็จะพา คนจะถีบจักรยานกันเยอะเลย คนใหญ่ก็จะเป็นฟาร์มเอ่อคน ชาวไร่ชาวสวน ถ้าเราเดินมันก็ไม่ไกลเท่าไหร่หรอก เดินไปเรื่อยๆนะคะ ก็จะเป็นตัวเมือง ตัวเมืองคริเซีย ถ้าเราขี่ขึ้นรถเมล์แล้วก็สามป้าย หรือเท่าไหร่ก็ไม่รู้ แต่ กลัว กลัวนะ กลัวไม่คุ้ม บางทีเราเสี่ยงขึ้นไปเราก็กลัวว่า ขึ้นไปแล้วมันจะโดน โดนปรับ โดนปรับมันก็จะเป็นเออ มันก็จะ เห็นไหม รถไปแล้ว รถเมล์ไปละ รถเมล์ไปละ ถ้าเราขึ้นไปมันก็จะเป็น เออ เออ โดนปรับร้อยเก้าสิบฟรองซิกนะ แล้วมันไม่คุ้มเนาะ เมื่อมันไม่คุ้มเราก็เดินเอา เพราะว่า มันก็เป็นธรรมดาเนาะ เราไม่ บางทีมันก็ไม่มีที่ ที่ เอ่อ ให้ ไม่มีที่ให้เรา กดตั๋ว ทุกคนพี่นีจะชอบมากๆนะ ชอบหมู่บ้านนี้มากๆนะ เขาก็จะ เป็นบ้านเก่าๆเห็นไหม เป็นบ้านเก่าๆ แล้วเขา เอ่อ แข็งแรงมากเนาะ เขาก็เลย ทำสีใหม่นะ ก็น่าอยู่ เราก็จะเดินไปอย่างเงี้ย ไปเรื่อยๆ รถเมล์ก็มีหลายสายนะคะทุกคน กลับเข้าบ้านเราก็ไม่มีอะไรทำเนาะ เราก็ ออกมาเดินเล่นทำ คอนเทนต์แล้วก็ถ่ายบรรยากาศข้างนอก ให้เออ เพื่อนๆได้ดูบรรยากาศข้างนอก แล้วก็ดูนี่ใบไม้นี่สวยนะทุกคน ใบไม้สวยมาก กิ่ง มันจะเป็นเออ ร่วงๆเนาะก็จะเป็นสีสวยมากเลย สีแดง ช่วงที่สวิตเซอร์แลนด์ที่จะสวยนะก็จะเป็นช่วง เออ ถ้าเราจะคิดสวยนะ ช่วงฤดูใบไม้เปลี่ยนสีแล้วก็ ฤดูใบไม้ผลินะคะจะสวย จะสวยมาก แต่ปีนี้ดีนะเพราะ อากาศก็ยัง มีฝนแต่อากาศก็ยังดีอยู่นะคะเพราะว่า เรายังได้แดดบ้างเนาะ แต่บางที ถ้าเกิดทั้งลมทั้งฝนบางปีนะทั้งลมทั้งฝน เราก็จะไม่เอ่อได้สัมผัส กับบรรยากาศนะคะทุกคน การทำ YouTube มันก็ดีตรงที่ว่าเรา เอ่อ คลายเหงาขึ้นมาหน่อย ตรงที่ว่า เราออกมาข้างนอก <laughs> เราก็ทำคลิปนะคะถ่าย ก็หวังว่า จะมีท่านผู้ชม <laughs> ฝากกดไลค์ ก็เป็นดูคลิปกดไลค์ให้พี่นีนะพี่นีก็จะถ่ายตรงที่ว่า เราถ่ายได้เนาะโอ้โหนี่ พี่นีจะชอบต้นเออ คริสต์มาสแบบนี้มากนะคะทุกคน เขาเหมือนไม่สะดุ้งสะท้านเลยเนาะ ต้นใหญ่มากนะคะทุกคน ต้นใหญ่มาก อันนี้ก็จะเป็น เขาทำทางแต่ก่อนนี้มันก็ยังไม่ค่อยเสร็จเนาะ ตอนนี้ก็ ก็จะเป็นทางเออรถรางนะคะทุกคน ที่จะวิ่งผ่าน มีเงินค่ารถ คนหลายๆคนเขาก็จะทำเออตั๋วถ้าสมัครทำงานเขาก็จะทำตั๋ว รายปี นะมันก็จะถูกหน่อย แต่พี่นีก็ทำ เออ ไม่ได้มีงานทำเนาะ เราก็จะมีตั๋วครึ่งราคา เอาไว้เวลาไปไหนเวลาออกไปไหน ถนนหนทางก็ แต่ก่อนนี้เนาะ อู้ทำอันนี้ ทางก็ทำเออ กว้างขวางนะคะทุกคนแล้วก็จะมีรถรางไม่รู้ว่าเมื่อไหร่เขาจะเปิดวิ่งเนาะอันนั้นก็ฝั่งนั้นก็จะเป็นปั๊มน้ำมันนะคะ เวลาเรามาซื้อของ ปั๊มน้ำมัน ฝนก็มามืดแล้วนะคะทุกคนพี่นีก็จาก ไปถึงบ้านก่อนฝน ก้อนนี้จะมาถึง ฝนไล่หลังมาแล้ว โอ้ย เราก็จะเห็น เออ ต้นไม้สีเหลือง คน เออ ขยับขยับไม่ได้ พี่นีก็จะ จบคลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนเนาะเพราะว่า ฝน มืดมาเลยนะคะทุกคนพี่นีก็จะวิ่งกลับบ้าน จะเดินเร็วๆนะก็ ใช้เวลา เดินเออ เกือบยี่สิบนาทีนะพี่นีก็จะรีบ เดินสวัสดีค่ะพบกันใหม่คลิปหน้านะคะขอขอบคุณสำหรับ เอ่อผู้ติดตามพี่นีเลย <laughs> กดไลค์กดติดตามพี่นีแล้วก็กดไลค์ ให้พี่นีให้กำลังใจนะคะพบกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคน <laughs> อยากให้พี่นีพาไปเที่ยวที่ไหนก็ ไปด้วยกันนะคะ แล้วก็ เออ อะไรอ่ะเดี๋ยว มีแดดนะแต่ฝนไล่มานะคะสวัสดีค่ะ